ถ้าเป็นเรื่องของ
กลับมาอีกแล้วกับผม
ค่าย WP ผมว่าค่าเป็นเรื่องการเมือง
เบียร์ ตันด็อกเตอร์ตันนะครับ โอเค
ครับ
ก็ ตอนนี้ก็ถึงตรงให้เลือกทาง
ไม่ยอมแล้วถ้าจะยกเลิก30 บาทผมว่าคงเป็นเรื่อง
ว่าจะไป หอพักหญิงหรือชายดีนะครับ เริ่มจากชายหญิงก่อน
ประมาณแรมวัน ก็น้อยพออยู่แล้วต่อไปมันคงจะไปยกเลิกเงินฟรีคงละ
ไม่หญิง หรือชาย อ๋อ
อยู่หัว
เปิดได้ป่าวะอ๋อล็อกอีก โอเคปล่อยมันไป
วันทวี กรกิจทวีสิน
frame rate ตกเลย
ไม่รู้เอาสมองส่วนไหนมาคิดให้ยกเลิกระบอบบาทละบาท
มีกระตุกด้วยเว้ย
ผมบอกไป
อุ้ย
ใช้คนสีใครก็แล้วแต่ยังไม่ได้บอกว่า
สะดุ้งแป๊บ
งบส่วนนี้จะใช้ไปกับพรรคไหนนิสัย
โอ้โหข้างบน
ผมว่านิสัยพรรคพวกคอมมิวนิสต์ครับ
มันเช้าแล้วหรือไงวะ สว่างเชียว ทางนี้ก็ตกใจเลย
ยังไม่ถึงก็จะ
อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อย อ๋อสบายมีชักโครก ไปต่อ ถ่ายทุก49ครับบรรยากาศในท่อนี่ไม่ชอบเลย เครื่องในนั่นเต็มไปหมด น่าจะเป็นฝีมือวอลไรเดอร์ เฮ้ย โหไม่มีหัวด้วย ไปดีกว่า ยืนแล้วก็สาแดด เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกูไม่ยุ่งไม่ยุ่งไปดีกว่า ผมไม่ยุ่งกับประตูนี้ครับ ผมจะไม่ยุ่งกับประตูนี้ ค่อยๆไต่ตาม ท่อไปก่อน ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมาก อย่าหายใจแรงดิ เดี๋ยวใครแม่งหายใจแรง เสียวเนี่ย กลัวเนี่ย ไหน ไปทางไหนวะ ทางนี้ถ้าจะล็อกไปทางนี้ก็ได้ แป๊บนึง ค่อยๆไต่ไป โอเค ผมรู้สึกว่าจะมีเลือดเต็มไปหมดเลย อย่ากระโดดด้วย ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอเค จบ อุ้ย มีอะไรไหม ไม่มี โอเค ไหนดูสิ มีอะไรหรือเปล่านะ อุ้ย อย่าเสียงดังดิ แม่งเสียวเนี่ย บรรยากาศนี่หลอน ไปไหนต่อวะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูสำรวจก่อนรอบๆนะ นั่นไง รู้สึกว่าจะเจอแบตเก็บเลยครับ เจอแบตเมื่อไหร่ต้องเก็บเมื่อนั้น มันสำคัญต่อการใช้ชีวิตในนี้มาก น่าจะมีไฟนีออนซะหน่อย จะดีมากนะฮะ โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย
มาเวีย
ขึ้นได้เปล่าวะ
ไปโรงเรียน
นี่ไง โอเค
สอง
อย่าแห้งนะเว้ย
เก็บขยะขาย
อะไรเนี่ย ต้องลงไปอีกแล้ว
ขาย
ข้ามไปข้ามมา
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม
บรรยากาศมันก็หลอนเลยนักหนาวะโคตร
ไม่มีใคร
โคตรเกลียดเลยเวลาอยู่เล่นเกมแล้วอยู่ใต้ท่อระบายน้ำแม่ง
ไม่
ประสาทจะแดก
มัน
เฮ้ย อย่ามาหลอกกูนะ
บัตรทอง
กูกลัวแล้วอย่ามาหลอกกูไม่ได้เด็ดขาด
มากด้วยเสด็จกรุณาของ
มึงหลอกกูกูหลอกมึงกลับมาดิ
ประชามติ ดีไหมครับ ไม่ใช่พ่อค้าในมา
รู้สึกว่าจะอุ๊ย
ไม่ใช่ข้าราชการเพราะคนเล็ก
อ๋อ โหตกใจหมด
ท่านเดือดร้อนมาก
แม่ง
ความ
โอเค
กำจัดคอร์รัปชัน
นั่งก่อนนั่งก่อน
นี้มาช่วยค่ารักษา
เซฟละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
คนไข้ในโรงพยาบาลแทบจะไม่มีแล้ว
ทำไมมัน
ก็แพงขึ้นมาก
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไม่มีเงินจ่ายหรอกค่ะ
อ๋อน่าจะไปทางนู้นมั้ง ทำไมมันมืดอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
ใครจะรัก
ทำไมมันมืดอย่างนี้
ฆ่าตัวตายไปจังไดมันก็ได้
เฮ้ย ผมได้ยินคิดวอลเกอร์ไอ้อ้วนมึงอยู่แถวนี้ใช่ไหม มึงอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ยมักอันเดียวนั่นละแม่
มึงอย่านะ อย่านะ อย่านะ
สองครึ่งนะป้า
มึงอย่านะ กูกลัวมึงนะ อย่านะ
เอาพอยังไม่ต้องถึงก็ได้เดี๋ยวอ้อ
นั่นไงนั่นไง
เลย
นั่นไงท่านผู้ชม
หาก่อน
นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย เจอท่อ
เดี๋ยวอ้อหาก่อน
นั่นไงท่านผู้ชม เราต้องค่อยๆคลานไหมครับ เราต้องไปถึงจุดหมาย เฮ้ย ผมเจอบันไดแล้ว มันก็ไม่ได้ยากอะไรมาก เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะครับ เราจะไม่มองมันครับ เราจะสนใจแต่บันไดนะครับ ตอนนี้ โอเค เฮ้ย มันมองเห็นผมแล้ว มันมองเห็นแล้ว มองเห็นแล้วครับ รีบขึ้นก่อน รีบขึ้นก่อน โอเคครับ ขึ้นแล้วครับตอนนี้ โอเค เอาทำไมเพลงยังไม่หยุดวะ ปิดก่อน เซฟแล้ว
จะเฉลิมฉลองวันที่28 กรกฎาคมเลยเว้ย
มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย เอ้า จะร้องอีก เอ้า
คนก็ขาย
อ้าว อ้าว หายไปไหนวะ โห ตกใจหมดเลย นี่อะไรนะ อ๋อ ไม่มีอะไร เมื่อกี้มึงจะวิ่งมาทำไมวะ กูไม่เข้าใจมึงเลย
ข้าราชการหลายคน
เมื่อกี้มึง รวมหัวกันแกล้งกูกันใช่ไหมฮะ กูก็คนบ้า มือกูสั่นแล้วเนี่ย
ปีนี้ประธานกฐิน ดร
เดี๋ยวนะ
กฤษดา
นี่ไง
เอ้ย
เฮ้ย
เตอร์เลยนะ ที่นิวก็จิ๊บอะ
เฮ้ยอย่านะ
ใช่ปะ
อย่าหันมานะอย่าหันมานะกลัวมึงแล้วนะ
แล้วก็รองประธานก็คุณสองใช่ไหม
อย่าหันมาเด็ดขาดเลยนะ นี่ไง
แล้วที่เหลือเป็นรองหมดเลย
หอพักชาย ลงไปโอ้โหตรงนี้เลือดแม่งเยอะกว่าเดิมอีก
ท่านที่เหลือเป็นรองประธานหมดเลย
เอาแล้วไง
สลับกันเป็นนะ
ประสาทเริ่มแดกแล้วอันนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว
ชอบมาจากประชาชนและประชาชนได้
มึงไม่ทำให้กูตกใจสักฉากนึง
ผู้
จะตายไหม
ส่วนหนึ่งนั้นจะต้องเป็นค่าเงินเดือนของพนักงานในองค์กร
เริ่มมืดแล้วท่านผู้ชม
และพนักงานในองค์กรคุณ ก็รักษาฟรีใช่หรือไม่
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะ
และอีกส่วนหนึ่งนั้นต้องซื้อยามา
ค่อยๆเดินนะ ค่อยเดินไปนะเราจะค่อยๆสำรวจไป
ไว้ ยาไม่ใช่ยาไม่เอาไปกระตุ้นจิตใจ
ทีละที่นะ มึงจะว้ากทำไมเนี่ยฮะเสียงดังที่หายเลย
เขาที่จะไปจ่ายค่าจ่ายร่วมกับผู้บังคับการใน
โดนใครฆ่าไม่รู้
เกี่ยวข้องกับยาเพื่อที่ต้องการให้ยามา
ไม่ใช่คีย์วอล์กเกอร์แม่งเข้ามาแอบแถวนี้เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่หรือไม่ดังนั้นก็เลยมีความ
โอเค
ผลักดันโครงการนี้ออกมาใช่หรือไม่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปต่อครับ นี่อะไรอ่ะมีไฟด้วย
พี อเมซอน
แม่ง โหแม่งกองศพ โคตรเยอะเลยผ่านก่อน
ไม่ใช่หมอทุกคนที่มาออกตรวจช้าเพราะไปทำคลินิกอยู่นะคะ
ผ่านนี้ก่อน
หลายๆคนมาออกตรวจช้าเพราะต้องไปดูแลคนไข้ที่โรงเรียนวอร์ดก่อน
แล้วก็ เข้ามา ประตูเนี่ยเจอแต่ศพเจอศพเต็มไปหมดเลยเนี่ยเลือด
และที่เป็นคนไข้ใหญ่
เนี่ยเหรอที่เขาเรียกว่าทางออก ก็นั่นน่ะสิ ด็อกเตอร์วอร์หนึ่งที่เจ ตายแล้ว
ที่เลิศ
What a project forever
คนรวยและเห็นแก่ตัวแบบนี้จึงอยากให้มีคนดูว่ามันเป็นเรื่องแบบ
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้นะ
หากิน เป็นแค่แต่ผลประโยชน์ส่วนตัวสมัครของท่านคนรวยซึ่งเป็นพอ
อะไรที่ผมยังแปลไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ไปดูนัก caster คนอื่นนะฮะเพราะว่า
คนจนจะทำยังไงก็ช่างหัวมันเขาปวดคอจังเลย
ผมก็ ยังไม่ค่อยแข็งภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะค่อยพัฒนา
ก็ช่าง ท่านไม่สวดเป็นเอกชนไปเลยล่ะคะจะขนาดนี้
โอ้โห
ไม่จนไม่รู้สึก
เราจะดันไปครับกดค้างแล้วดัน
ถ้ากินหลัก
เหมือนมันจะไม่ค่อยมีแรงดันเลยนะ
ประชาชนจะเป็นให้ความสุข
ไป เฮ้ย
และแบนแบนค่ะน้อง
เฮ้ย ใครวะน่ะ
ต่อไป ก็ให้หมอตำรวจ
เอ้ย
เป็นแล้วก็
โดนมัดกันอย่างนี้
พวกที่คุก
ทดลองอะไรกันอยู่วะ
ชอบข้างหลังแต่ก่อน
ไปไหนต่อวะเนี่ย ทางนี้บอกวะ เปิด อ้าวไม่มีอะไรโอเคช่างมัน เดินต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก โอ้เจอทางขึ้นครับ ประตูล็อกอีก ล็อกอะไรกันนักกันหนาวเนี่ยฮะ อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ กูจะไปดีไหมเนี่ย น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไป น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวเราเตรียมชาร์จนะครับ เฮ้ย ไม่มีอะไร รอดตัวไป นึกว่าจะมี เล่นทำตะกูเสียวหลังวูบเลยนะ ที่ไหนวะเนี่ย คืออะไรคืออะไรคืออะไร อะไรอ่ะเสียงใคร เสียงใคร แม่งนอนไม่หลับ โอ้โหแม่งซากศพ ขออ่าน document ก่อน วิทาเกอร์ วิทาเกอร์โอเค ผมเป็นหมอตัดไขมันมือสมัครเล่น หมอ คือหมอทั้งหมดเนี่ยคือผมอ่ะเป็น เหมือนกับหมอมือสมัครเล่นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แบบผ่าตัดคนไข้ที่แบบไขมันเยอะๆอย่างเงี้ย ให้แบบให้มันไม่มีไขมันอ่ะให้ไขมันมันหายอะไรเงี้ย เป็นหมอตัดไขมันนั่นแหละ กูก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่กูก็ไม่อยากรู้ว่ามันคืออะไร มันเป็นใครก็ไม่รู้ ปล่อยมันไป นะฮะ เดินตามเนื้อเรื่องไปเฉยๆก็พอ ลงข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคนมา เดี๋ยว ดันก่อนดันก่อน ดันก่อน ดันก่อนครับ เฮ้ยอย่าพังประตูอย่าพังประตู อย่าพังประตูปิดประตูแม่งเลยครับกูไปแล้วครับกูหนีแล้วครับกูไม่อยู่ครับตรงนี้แม่ง เย้ยเย้ย ตรงนี้ก็ได้ ปิดประตูใส่หน้า แล้วก็ดันกลับครับ ห้ามเปิดอย่าเปิดประตูนะอย่าเปิดนะ อย่าเปิดประตูเด็ดขาดเลยนะ ไปแล้วครับกูหนีแล้วครับกูไม่อยู่แล้วครับที่นี่ แม่งมีแต่คนโรคจิตวิ่งตามภาพ อะไรเนี่ย กูไปเจอกรรมอะไรมาวะเนี่ย ไปเปิดประตูหนีเฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็มี ขึ้นหนีก่อนหนีก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวสไลด์ ปิดครับปิดครับ ตอนนี้ดันก่อนครับมันจะได้เข้าไม่ได้ รีบดันดีวะ กูไม่ใช่วอลไรเดอร์อย่ามาเรียกกูวอลไรเดอร์ กูชื่อไมค์อย่ามามั่วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยมีไฟด้วยเอากูจะเปิดแสงทำไม นี่อะไรเอาเฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ย เอาเฮ้ยไอ้นี่ กูไม่ใช่วอลไรเดอร์ ผิดคนแล้วมั้งผิดคนแล้วผิดคนแล้วมึง เกือบไม่ถึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาอีกแล้วยังไม่จบอีกเหรอวะ น่าจะได้แล้วนะ เฮ้ยตรงนี้มีนะ ตรงนี้มีครับตรงนี้มีครับดูนะสัญชาตญาณมันบอก ไปแล้วกูไปแล้วอย่ามายุ่งกับกูนะอย่ามายุ่งกับกู กูไปแล้ว ปิดประตูใส่ อะไร ถ้าอยากมีชีวิตรอดให้เข้ามาทางนี้ไปดิไปดิ save แล้ว อุ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ รอดแล้วมีคนเอ้ย
You made the right choice here, buddy.
อย่าทำกูอย่าทำกู ขอโทษ
Hey, you're that
กูขอโท
bullshit priest's guy, aren't you?
ษ เหมือนว่ามึงจะช่วยจริงไง
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted.
ผมจะไม่แปลนะครับ
Let's take a break, huh, buddy?
เพราะผมไม่รู้ มันพูดอะไร
The old two martini lunch?
นะครับ
Hmm? Have a little confab.
เข้า Google Chrome เอาเองก่อนแล้วกันนะครับ
Heavier than you look.
มันจะแบกกูไปไหน
A little cardio wouldn't kill you.
จะแบก
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
ใจเย็นใจเย็น อย่าทำอะไรกูนะ อย่าทำอะไรกูนะ โดนนั่งรถเข็นไปแล้วไอ้โรคจิตที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเป็นไอ้ด็อกเตอร์มิสอะไรนั่นน่ะ ที่มันตัดไขมันอ่ะ <laughs> ถ้าใช่นะตัวแล้วกูชิบหาย ชิบหายไปรอดแล้วถ้าเป็นมัน
You know, I love the mountain air up here at night. You want to head out?
มันชอบ
Take a stroll?
มันบอกมันชอบบรรยากาศภูเขา
<laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free.
อย่า มองหน้ากูกลัว
I'm in no hurry. No? All right.
เอ้ากูยังไม่ได้พูดอะไรเลยมาบอกว่ากูไม่อยากไปดู
Nose to the grindstone, I like that. Okay then, all right, this way.
มันบอกว่ามัน คงอยากขึ้นเขียงเร็วๆแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย กูไม่ได้อยาก กูไม่ได้อยากขึ้นเขียง ไอ้ด็อกเตอร์โรคจิตโอ้โหนี่ตูดมึงเหรอเนี่ย มึงใส่แค่เนี้ยเหรอแค่ผ้าคลุมแค่เนี้ยแล้วสายอะไรเต็มมือมึงเลยนะ ไอ้แกหัวงอก หน้าตามึงนี่แบบไม่น่ามอง เอ้ย ฆ่าฉันฆ่าฉัน ใจเย็นใจเย็น โอ้กูว่าไอ้พวก นี้โดนจั
We're putting that tongue to any use anyway.
บมาโดยไอ้นี่แหละ
Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
ช่วยจัง กูกลัวครับกูกลัวอย่ามายุ่งกับกูเลยครับ อย่าทำอะไรกูนะ
Here we are, then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
ทำไมมันมืดงี้วะ
We'll just need a second to wash up and,
อะไร
home movies.
อะไร โฮมูฮิ
And it'll give us a chance to talk.
อะไรหนังอะไรอะไร มีอ๋อมึงมาถ่ายกูด้วยเนี่ยดูตูดมันดิ โหแม่ง ออกดีไม้เอาออกสลัดออก ให้ได้ไม้
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
สลัดออกให้ได้
I hope you haven't been letting him confuse you with all his
ฉันไม่รู้ นะว่านายอยู่กับไอ้ Father มาร์ตินมานานแค่ไหน
holier than thou Bible thumping.
แต่มันบอกว่าคิดว่า แต่ฉันคิดว่า เขาเพี้ยน นะเฮ้ย
No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
อะไรอ่ะ อย่า แม่งแว่นตาก็แตกยังจะใส่อีกบ้าปะเนี่
It's understandable.
ย
People get scared. There's like to turn to God as holy else.
เฮ้ยโอ้โห
You know, God died with the gold standard. We're on to a more
มันหยิบอีโต้มา แล้ว
concrete faith now.
อย่า
You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith.
อย่านะ อย่านะ จะทำอะไรฉัน
And that's what I'm here
ไอ้นี่แหละไอ้ด็อกนั่นไงกูว่าแล้วไอ้นี่แหละ
to make you
ไอ้นี่แหละด็อกเตอร์ตัดไขมันกูเฮ้ยอย่าตัดนิ้วกู
believe. You paying attention?
โอ้โหมีการ ตบหน้าด้วย
Don't pass that on me. There's still a lot for you to absorb.
ตัดนิ้วกู ทำไม
ตัดทิ้งปะล่ะ
ไอ้ด็อกเตอร์โรคจิตไอ้แว่นตาแตกไอ้แก้ผ้าใส่แค่ผ้าคลุม
There. Better now, right? You understand how we
นิ้วขาด เลย
made the consumer into the means of production.
ดูสิ
This thing is gonna sell itself.
โอ้
ทำไงล่ะนะ
โอ้ยเอาออกพากลัวไปจากตรงนี้ ออกพากลัวไปจากตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง
กลับมาอีกทีมาตัดให้ได้
ออกได้แล้วครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชม part ที่ 6 นะครับโอ้โหอ้วกแตกด้วยดูไม่ได้เลยอ่ะรู้สึกว่าจะขยักขยงมาก โอเคมึงก็ยังจะห่วงกล้องเท่าชีวิตอยู่นะมึงจะเอากล้องไปด้วย <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ